หก เอ ไอ ที่ทำให้ชีวิตของคุณง่ายขึ้น หาข้อมูลไวขึ้น งานเสร็จไวขึ้น คิดคอนเทนต์ไม่ออกหาคำตอบไม่ได้ เอ ไอ รับจบทุกอย่างเลยก็ว่าได้ วันนี้กับ หก เอ ไอ ที่ทำให้ชีวิตของผมเนี่ยสะดวกมากขึ้นครับ ให้ เอ ไอ เป็นคนช่วยคิด ส่วนเราเนี่ยก็วิเคราะห์ ถ้ามัน work ก็ทำ แต่ถ้ามันไม่ work ก็แค่บอกว่า เอ ไอ ช่วยคิดให้ใหม่หน่อยสิ เอ ไอ ที่ว่าเนี่ยไม่มี Chat GPT ใช้งานง่ายสบายๆ จะมีตัวไหนบ้างเดี๋ยวไปลองดูกันเลยครับ สวัสดีครับผมทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง Cam BKK นะครับผมรายการเรื่องเหลาเนี่ยไม่ได้ทำมานานมากๆเลยนะครับผม อี พี นี้ขอเปิดตัวมาด้วย เอ ไอ ที่ผมเนี่ยได้ลองใช้งานมาจริงๆครับและอยากจะมาแบ่งปันให้กับทุกคนสำหรับ หก เอ ไอ ที่ผมไปลองใช้งานมาว่ามันจะ work สำหรับการทำงานของพวกเราครับเผื่อทุกคนเนี่ยจะลองนำ เอ ไอ ตัวเนี้ยไปปรับให้เข้ากับงานของทุกคนไปเข้ากับธุรกิจของทุกคนครับบอกเลยนะว่ามันช่วยได้เยอะเลยไปดูกัน มากันที่ เอ ไอ ตัวแรกนะครับผมชื่อว่า Claude dot เอ ไอ ครับเป็น เอ ไอ ที่ค่อนข้างเข้าใจในภาษาไทย ใช้ในการเขียนคอนเทนต์หรือแคปชั่นภาษาไทยเนี่ยได้ดีเลย หน้าตาใช้งานใช้ง่ายมากๆครับผมหลังจากที่เราล็อกอินเข้ามาเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะเราอาจจะคิดคอนเทนต์ไม่ออกเราแค่ให้มันคิดแทนเราครับยกตัวอย่างนะครับคิดคอนเทนต์เที่ยวจังหวัดเลย สาม วัน สอง คืนแบบไม่ซ้ำใคร ขับมอไซค์เที่ยว เพียงเท่านี้ เอ ไอ มันก็คิดมาให้เราเรียบร้อยแล้วครับ บอกละเอียดเลยนะตั้งแต่เวลาเห็นไหม วันที่หนึ่ง เก้าโมงไปไหน สิบเอ็ดโมงครึ่งไปไหน วันที่สองไปไหน วันที่สามไปไหน ค่อนข้างละเอียดเลยใช่ไหมครับ หลังจากที่ลองใช้งานมาเนี่ยมันค่อนข้างดีกว่า Chat GPT นิดนึงนะผม เพราะว่ามันก็ค่อนข้างเข้าใจภาษาไทยได้ในระดับหนึ่งเลยนะครับสำหรับเจ้าตัว Claude เอ ไอ ตัวนี้นะครับ ใครอยากใช้ให้มันคิดคอนเทนต์ให้ หรือว่าเขียนแคปชั่นดีๆ เด็ดๆในร้านอาหาร หรือว่าตามสถานที่ท่องเที่ยวให้คิดคอนเทนต์ให้เราเนี่ย Claude เอ ไอ เนี่ยผมมองแล้วว่าใช้งานได้ค่อนข้างเยี่ยมเลยครับ ส่วน เอ ไอ ตัวต่อมาชื่อว่า perplexity dot เอ ไอ ครับ เป็น เอ ไอ ที่ช่วยเขียนและหาข้อมูลให้เราครับ ที่สำคัญของ เอ ไอ ตัวนี้นะครับผมก็คือจะมีแหล่งอ้างอิงของข้อมูลเนี่ยมาให้เราด้วย ยกตัวอย่างนะ หลังจากที่ล็อกอินมาเสร็จแล้ว และอยากจะค้นหาข้อมูลอะไร สนใจเรื่องอะไรพิมพ์ภาษาไทยลงไปได้เลยครับ อยากรู้ประวัติบริษัท ซี พี Group มันก็จะหาข้อมูลมาให้เราแบบนี้ แล้วก็จะมีแหล่งอ้างอิงมาให้เราครบถ้วนเลยครับ บริษัทเครือเจริญโภคภัณฑ์ ซี พี Group เป็นบริษัทข้ามชาติของไทยที่ตั้งอยู่ในกรุงเทพก็ตั้งขึ้นปี สองสี่เจ็ดสาม โดยบลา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 ไปครับผมก็ค่อนข้างละเอียดนะครับผมแล้วก็จะมีข้อมูลแหล่งอ้างอิงต่างๆเนี่ยมาค่อนข้างเยอะเลยนะครับผมมองแล้วว่าไอ้เจ้าตัวเนี้ยถ้าเราอยากรู้อะไรเกี่ยวกับอะไรเนี่ยมันจะสามารถสรุปข้อมูลและมีแหล่งอ้างอิงออกมาให้เราเนี่ยไปอ่านต่อได้ครับผมก็คือมีความน่าเชื่อถือจากแหล่งที่มาของที่มันไปค้นหามาให้เรานั่นเองนะครับก็ถือว่าถ้าเราทำคอนเทนต์ที่มันจำเป็นต้องมีข้อมูลเยอะๆเนี่ยไอ้ตัว perplexity ตัวเนี้ยก็ค่อนข้างยอดเยี่ยมนะครับถ้าเราต้องการหาข้อมูลที่ครบถ้วนนะครับส่วน เอ ไอ ต่อมาชื่อว่า beatoven dot เอ ไอ เป็น เอ ไอ ที่สามารถสร้างเพลงให้เราได้แบบไม่ติดลิขสิทธิ์ครับเราสามารถนำเพลงที่สร้างบนเว็บไซต์เนี้ยมาใช้งานได้จริงๆเลยครับถ้าทุกคนทำการล็อกอินเข้ามาเสร็จแล้วใช่ไหมเราต้องการเพลงแบบไหนเราก็ใส่ prompt ลงไปได้เลย สมมุติผมต้องการ feel แบบ happy happy ครับแล้วต้องการให้มันมีแบบความ rock and roll เข้าไปด้วย อ่ะผมก็พิมพ์ happy และ rock แบบนี้เข้าไปเลยง่ายๆครับผม หลังจากนั้นกด compose track ไปได้เลยครับ รอ AI มันแป๊บหนึ่งนะ แล้วมันก็จะให้เพลงออกเรามาแบบนี้ครับ นี่ ทุกคนจะเห็นว่า generate ของผมเนี่ยจะเป็นอยู่ที่โหมดของ rock นะ แต่ตรงนี้เราสามารถปรับเปลี่ยนได้นะครับ เห็นไหมเปลี่ยนแนวดนตรีได้นะครับ แล้วมันก็จะ generate ให้เนี่ยประมาณ สี่ เพลงครับผม แต่ถ้าเราอยากจะเอาไปใช้เนี่ย AI ตัวนี้อาจจะต้องเสียเงินเข้าไปด้วยครับ เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างเพลงตัวนี้ให้ฟังนะ ที่มันขึ้นมาตรงนี้เพลงแรกเลยทุกคนลองฟังกันนะครับ ผมยังไม่เห็นความ happy ของมันเลยนะ <laughs> อาจจะต้องไปฟังเพลงอื่นอีกทีหนึ่งนะครับทุกคน ถ้าพูดถึง mood อารมณ์แบบเพลงที่มันได้มาเนี่ยก็สามารถนำไปใช้งานกับคลิปวิดีโอของทุกคนก็น่าจะ work อยู่นะ ใครเนี่ยมีความคิดสร้างสรรค์หน่อยอยากจะ create เพลงออกมาเอง โดยให้ AI มาช่วยคิดออกมาเนี่ยก็เจ้า AI ตัวเนี้ยก็ไม่ได้แย่เลยนะครับ AI ต่อมาชื่อ podcastle dot เอ ไอ เป็น AI ที่ช่วยบันทึกเสียงของเราจากง่ายๆ ให้มีคุณภาพแบบสตูดิโอจากคอมพิวเตอร์ของเราเองเลยครับ ก็ถ้าพูดถึงถ้าทุกคนฟังจากคลิปวิดีโอนี้อยู่นะ และให้ทุกคนลองฟังแบบนี้ล่ะครับ อันนี้คือเสียงจากเจ้าตัวเว็บไซต์ Podcaster ที่ผมเนี่ยได้ลองนำเสียงจากตรงเนี้ยเข้าไปทำในเว็บไซต์นะครับผม ซึ่งได้เสียงแบบคุณภาพแบบสตูดิโอออกมาเลย ถ้าใครสนใจที่อยากจะทำพอดแคสต์และยังไม่ได้มีไมโครโฟนที่ดีๆนะครับ ผมมองแล้วว่าเจ้าตัว Podcaster เอ ไอ ตัวเนี้ยก็น่าสนใจมากๆเลยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวนี้พอดแคสต์เนี่ยก็มาแรงมากๆเหมือนกันนะครับ และคุณภาพของเสียงเนี่ยต้องค่อนข้างดีด้วย เพื่อคอนเทนต์วิดีโอที่ดีของเรานั่นเองนะครับ และ AI ตัวต่อมาคนที่ตัดคลิปวิดีโอเนี่ยน่าจะต้องชอบครับ เป็น AI ที่ช่วยสร้างคลิปวิดีโอสั้นจากวิดีโอยาวด้วยการคลิกเพียงแค่ไม่กี่ครั้งเท่านั้นเองครับ ผมจะยกตัวอย่างให้ทุกคนดูนะ หลังจากที่ทุกคนล็อกอินเข้ามานะครับผมใน vidyoai ตรงนี้นะ ผมได้ทำการอัพคลิปวิดีโอมา หนึ่ง คลิปนะครับ และมันตัดเป็นคลิปสั้นให้กับผมหมดเลย แต่ว่ามีข้อเสียอย่างหนึ่งนะ มันอาจจะใช้กับภาษาไทยของเราเนี่ยยังไม่ได้ครับ มันใช้ได้แค่ภาษาอังกฤษนะ อย่างตัวอย่างคลิปวิดีโอนี้นะครับ
แท่งเทียนถัดมา เอส แอล ห้าร้อย จุดนะครับ ที พี หนึ่งพัน จุดครับ กดตกลง อ่ะ ก็จะเห็นได้ว่าชน ที พี ไปนะ ไม้ที่สามก็ win ไปครับ ก็จดไปว่าไม้ที่สามเราก็ win นะฮะ เราก็ win
เนี่ยเห็นไหมครับผมทุกคนมันก็ดีนะ ช่วยตัดคลิปวิดีโอของเราเนี่ยออกมาได้ครับ อันนี้ทุกคนอาจจะต้องไปวางแผนในการถ่ายทำเพื่อให้มันทำมาเป็นคลิปสั้นแบบนี้อีกทีหนึ่งก็ได้นะครับ เพราะว่า AI ตรงเนี้ยมันตัด short มาให้ผมเนี่ยค่อนข้างเยอะเลย อย่างคลิปตัวนี้
นี้ผมให้ทุกคนพิมพ์ไปใน Google ว่าโปรแกรมคำนวณหาเปอร์เซ็นต์
เห็นไหม
มันจะขึ้นมาที่โปรแกรมคำนวณหาเปอร์เซ็นต์ออนไลน์ เรามาใช้อันนี้ครับผมนี่ตรงนี้นะค้นหาเปอร์เซ็นต์อันนี้เนาะ
มันก็สามารถใช้ได้เหมือนกัน แต่ว่าตรงนี้เราสามารถ edit ได้อยู่แล้วครับผม เรามากดที่ edit เราจะเปลี่ยนตรงเฟรม ขยับ keyframe อย่างนี้ก็ได้ครับผมที่มันตัดมาให้เราเนาะ หรือจะเปลี่ยนสไตล์ก็ได้ มีสไตล์เลือกเยอะมากเลย เป็น template แบบ ว้าว สุดยอดเลยนะครับ เรามาใช้กันดูว่าผมกับ vidyoai และมาถึงเจ้าตัว AI สุดท้ายแล้วครับผมที่ผมมองแล้วว่าใช้งานได้สะดวกสบายตามชีวิตประจำวันของเราได้เลยครับผม เพราะว่าทุกคนก็ใช้ Google กันอยู่แล้วนะครับ และก็เป็นผู้พัฒนาจาก Google เหมือนกัน นั่นคือเจ้าตัว Gemini ครับ สุดยอดแชทบอทตัวล่าสุดจาก Google ครับผม ผมเนี่ยลองใช้ดูสักพักหนึ่งแล้วนะครับ บอกเลยว่าใช้งานได้ค่อนข้างดีครับ ถ้าเราจะทำแผนเที่ยวหรือว่าเราอยากจะทำอะไรเนี่ย AI มันทำให้หมดเลยครับ จะเขียนโค้ดก็ได้นะ อย่างยกตัวอย่างวันนี้มันขึ้นมาว่าเทรนด์ของ Gen AI ช่วงนี้ เราลองกันดูสิครับว่ามันคืออะไร มันจะเขียนมาให้เราเลยนะว่า ช่วงนี้แต่เรื่อง generative AI เต็มฟีดเลย ช่วยบอกทีได้ไหมว่าเขาพูดถึงเรื่องอะไรกัน มือใหม่คุณต้องรู้อะไรบ้าง ในตอนท้ายของคำตอบช่วยใส่แหล่งข้อมูลให้ด้วย จะได้ไปอ่านเพิ่ม ถ้าเราระบุละเอียดเนี่ย AI มันก็ทำออกมาให้เราละเอียดครับ ลองดู generative AI คืออะไร คือปัญญาประดิษฐ์เชิงสร้างสรรค์เป็นเทคโนโลยี AI ที่สามารถสร้างเนื้อหาใหม่ๆได้อย่างสมจริง เช่นรูปภาพข้อความเสียงดนตรีบลาบลาครับ คือมันหาข้อมูลให้เราเนี่ยโดยสรุปแบบละเอียดเลยครับผม โดยที่เราไม่ต้องไปหาใน Google และต้องเลือกเอาว่าจะต้องคำตอบเว็บไซต์นี้ถูกไหมเว็บไซต์นี้ถูกไหมเว็บไซต์นี้ถูกไหมแถมมีสรุปมาให้เราด้วยครับผม ซึ่งมันทำให้เราเนี่ยเออเข้าใจอะไรง่ายขึ้น เข้าใจอะไรไวขึ้น หรือเราเราต้องการหาคำตอบอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะไวมากขึ้นนั่นเอง โดยที่เราไม่ต้องไปหาข้อมูลจากบน Google อีกแล้วก็เป็นไปได้นะครับ เพราะ AI เนี่ยมันก็มาจาก Google มันก็หาข้อมูลที่มันถูกต้องและตรงจุดให้กับเราได้เลยทำให้งานของเราเนี่ยเสร็จไวขึ้นแน่นอนครับ ถูกไหมตัว Gemini เนี่ยตัวนี้ก็เป็นเวอร์ชันฟรีนะครับ แต่ถ้าใครอยากจะเสียเงินเนี่ยก็มีเหมือนกัน อาจจะต้องเสียรายเดือนให้กับเขาอะไรประมาณนี้ครับผมอันนี้ก็ต้องไปลองศึกษาดู แต่ว่าเวอร์ชันฟรีเนี่ยก็เพียงพอแล้วสำหรับใครที่ไม่ได้ใช้งานแบบ advance ขึ้นไปนะครับผม ส่วนตัวผมใช้ หก AI ตรงนี้ครับในการมาช่วยงานของผมในการทำคลิปวิดีโอต่างๆนะครับบอกเลยว่าค่อนข้างยอดเยี่ยมครับผมบางอันอาจจะต้องเสียเงินรายเดือนบางอันดีกว่า Chat GPT ด้วยซ้ำครับแต่มันก็แล้วแต่งานของแต่ละคนนะเพราะว่าบางคนอาจจะทำใน Chat GPT เนี่ยได้ดีกว่าเว็บไซต์ที่ผมบอกไปก็ได้นะครับสำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้ครับผมผมคิดว่าทุกคนลองดูกันแล้ว น่าจะพอมองเห็นช่องทางในการนำ AI พวกนี้ไปต่อยอดในงานของทุกคนไปต่อยอดในธุรกิจของทุกคนครับผมบอกเลยว่า AI ทุกวันนี้มันมีบทบาทในชีวิตประจำวันของเราค่อนข้างจะเยอะเลยนะครับมองรอบๆใกล้ตัวดูครับอาจจะเจอ AI สักหนึ่งตัวก็เป็นไปได้นะครับผมสำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ครับผมผิดถูกประการใดก็กราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ